ามารถทำรายได้สามเดือนล้านบาท เก่งไหมคะ
สุดยอดครับ
ทุกทุกท่านอยากมีรายได้เหมือนผู้กองยอดไหมคะ
อยาก
อยากรู้ไหมคะว่าคนประสบความสำเร็จเขาคิดยังไง อยากรู้ไหมคะ
อยากครับ
วันนี้ตั้งใจฟังดีนะคะ เดี๋ยวเชื่อว่าข้อมูลวันนี้นะคะที่ทุกท่านจะได้ดูและจะได้รับฟังนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่จะสามารถเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็เผลอๆอาจจะเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย เหมือนที่เดียเองก็เป็นหนึ่งคนที่เคยมานั่งวันแรกในวันนี้ แล้วก็ได้ฟังข้อมูลดีๆนะคะ จากวิทยากรที่บรรยายและพูดให้ฟังนะคะ ว่าเราเองเนี่ยจะมีโอกาสสร้างธุรกิจของตัวเองได้อย่างไร และมันทำได้จริงๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ผู้กองยอดจะมาพูดให้ฟังค่ะว่า วันนี้ทำไมต้องทำ OrganoGold แล้วบริษัทนี้มีดียังไงทำไมทุกท่านต้องตัดสินใจเลือกที่นี่ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวมีกฎหนึ่งกฎก่อนที่ผู้บรรยายจะขึ้นก็คือ ทุกท่านมีโทรศัพท์ถูกไหมคะ กรุณาปิดเสียงหรือเปิดเป็นระบบสั่นนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้กวนผู้ที่เข้ามาร่วมฟังในห้องนี้ แล้วก็ไม่รบกวนผู้บรรยายนะคะ เพราะยิ่งคุณ สร้าง ความรำคาญให้คนอื่นมากเท่าไหร่ คุณเองก็จะเสียสมาธิมากเท่านั้น แล้ววันนี้ที่สำคัญเลยคือข้อมูลมันสุดยอด เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนะคะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตบมือต้อนรับผู้กองยอดด้วยค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับพี่ เอ็ม ซี สาวสวยดังๆนะครับผม เทวดาทุกสายคำทำนายทุกผลแพ้แก่ปุถุชนผู้มีความเพียรร้อยตำรวจเอกณัฐวัฒน์สวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นวิทยากรนะครับ ที่ OrganoGold นะครับในในคอร์ส ซี เจ เอ็ม นะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ก็ใครใครมาที่นี่เป็นครั้งแรกบ้างมีมีไหมครับ มาฟัง ซี เจ เอ็ม ครั้งแรกเลย ได้ฟังอย่างย่อของเรายังครับ ฟังแผ่นรองรวยของเรายังครับ ยังเลยผมเป็นวาสนาของผมมาก ครั้งแรกของผมและครั้งแรกของพี่ด้วยอ่ะปรบมือดังๆกับครั้งแรกเลยได้ไหมครับผม OrganoGold คือบริษัทอะไรครับ OrganoGold รู้ไหมครับวันนี้เขาชวนเรามาฟังอะไรรู้ไหมครับ ทราบไหมครับพอทราบไหมโอ้สวยแล้วกู ไม่น่ายกมือเลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับผมผมก็มีครั้งแรกเสมอนะครับ OrganoGold บริษัทอะไรเกี่ยวอะไรครับ กาแฟไหมอ๋อกาแฟนะครับ กาแฟนะครับเอ่อ ผมก็นะครับเอ่อย้อนกลับไปนะเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ ก็มีโอกาสครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็เล่าให้ฟังสักนิดนึงก่อนจะเข้าเรื่อง OrganoGold นะครับ ผมเป็นใครมาจากไหนนะครับ ปัจจุบันรับราชการตำรวจอยู่นะครับ ก็เกี่ยวกันไหมครับตำรวจกับกาแฟเกี่ยวกันไหม เกี่ยวกันมากนะ <laughs> ครับ เชิญเลยนะครับตำรวจเกี่ยวกับกาแฟไหมนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ยผมทำ เอ่อ นะครับรับราชการตำรวจอยู่นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนอยู่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับผมจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจมาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้เข้าทำธุรกิจเครือข่าย ใครในห้องนี้เคยทำธุรกิจเครือข่ายบ้างครับยกมือหน่อยครับเคยสมัครมามากกว่าหนึ่งยี่ห้อมีไหมครับ ใครไม่เคยสมัครเลยมีไหม มีไหมครับไม่เคยทำเลยมีไหม เคยไหมครับพี่เคยไหมครับ เคยใช่ไหมครับ ชอบไหมครับชอบไหมธุรกิจนี้ชอบไหม
อ๋อ
ชอบไหมครับ ชอบไหมโอ้ชอบแปลกมากนะครับ ก็ผมเองเนี่ยถูกเพื่อนชวนสมัยเรียนอยู่เรียนในร้อยตำรวจปีสองนะครับก็เพื่อนผมชวนง่ายมากเลยนะครับเพื่อนผมนะครับชื่อร้อยตำรวจเอกเด่นอนันต์ยอดล่านะปรบมือดังๆให้เพื่อนผมคนนี้หน่อยครับผม ชวนเราง่ายมากเลยครับชวนแค่สี่คำเอาไปใช้ได้นะครับเสาร์นี้ว่างไหม เราตอบว่าไงดีครับ
ไม่ว่าง
อ่าผมรู้แล้วเพื่อนผมไปทำธุรกิจตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับชวนเพื่อนนะครับใช้แชมพูสูตรส่วนตัวตอนนั้นผมพวกเรายาวเฟ้ยเลยครับประมาณหัวไม้ขีด มันมันบอกว่าใช้แล้วผมนุ่มนะ แล้วเราผมเราแค่นี้นะครับแล้วก็ชวนใช้โฟมล้างหน้าโอ้โหตอนนั้นหน้าผมเนี่ยเพื่อนเรียกไอ้ชามข้าวหมาเหลือ หมามันทานไว้แล้วเหลือนั่นคือหน้าผมนิยามของหน้าผมนะปรากฏว่าเพื่อนก็ชวนอย่างนี้แหละเสาร์นี้ว่างไหมเด่นนะครับชื่อเดี่ยวเด่นนั้นยอดล่าเสาร์นี้ว่างไหมเราก็ตอบว่าไม่ว่างไอ้ไม่ว่างไม่ว่างของผมเนี่ยก็คือทุกวันเสาร์ผมจะไปยืนแจกนามบัตรหน้าสถานทูตออสเตรเลียตรงถนนสาทร ใส่หมวกใบหนึ่งยืนหลบอยู่ตามตู้โทรศัพท์ท่านเคยไหมครับแบบเวลาเขาจะมาแจกใบปลิวแล้วท่านจะหลบอ่ะ อย่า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 โดนตัวฉันอย่าไม่เอาขยะไม่เอา
ตัวเบี้ยวเลย
ผมแค้นมากนะครับพวกพวกนั้นนะครับผมผมแค้นมากเพราะเราเนี่ยได้รับวันละร้อยห้าสิบบาทคือเราต้องการแจกให้หมดไงนึกออกไหมแจกตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองขอร้องช่วยรับไปหน่อยเถอะจะได้หมดจะได้กลับบ้านแล้วถ้าถ้าไม่ ไม่แจกให้หมดกลับบ้านเลยผมก็ได้เงินนะร้อยห้าสิบบาทแต่เสียวไงเกิดมันมาตรวจปุ๊บไม่เจอเราเป็นไงอดแล้ววันนั้นร้อยห้าสิบบาทแล้วเกิดเรา ยืนแจกไปถึงบ่ายครึ่งแล้วมันมาตรวจตอนบ่ายครึ่งพอดีบ่ายครึ่งห้านาทีไม่เจอเราเราเราแย่แล้วครับเอาละนะครับผมก็ยืนแจกนั่นแหละได้ได้วันละร้อยห้าสิบบาท นะครับปรากฏเพื่อนผมคนเดียวเนี่ยก็มาทำธุรกิจเครือข่ายตัวหนึ่งนะครับ บนโลกนี้มีบริษัทเครือข่ายเยอะมากแต่บริษัทเนี้ยอยู่บนโลกนี้มาแล้วร้อยกว่าปีเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยที่มาทำธุรกิจนี้นะครับท่านลองไปหาเอาเองว่าผมทำบริษัทอะไรนะครับปรากฏว่าเขาก็ทำมาทีละวันนะครับได้มาตั้งแต่ห้าร้อยบาทเดือนแรกห้าร้อยบาท เป็นไงครับรายได้เยอะไหม เราเยอะกว่าปะเราได้วันละร้อยห้าสิบสี่วันเราได้เท่าไหร่ครับ หกร้อยเราชนะแล้วเพื่อนผมได้ห้าร้อยบาทผมกระจอกมาก เราแจกนำบัตรได้วันละร้อยห้าสิบรายได้เร็วมากอินคัมดีมากปรากฏว่าเดือนต่อมาเราก็ถามมันอีกมันก็ถามว่าเสาร์นี้ว่างไหมเสาร์นี้ว่างไหมนะครับปรากฏว่าผมก็ถามเขาแล้วมึงได้รายได้เท่าไหร่ละเพื่อนผมก็บอก หนึ่งพัน บาท เราเริ่มเฮ้ยมันสูสีเว้ยมันสูสีอะจริงๆมันแซงเราละ สามพัน บาท ห้าพัน บาท แปดพัน บาท พอ ห้าพัน บาทปุ๊บมันไม่ชวนเราสักคำเลยครับ ตอนนั้นผมเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากนะบอกเลยครับว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยในโรงเรียนในร้อยในรุ่นเดียวกันเนี่ย ถ้าใครไปทำไก่เดียวนะ ไม่ต้องมาคบกับกู แรกๆเดือนแรกสองเดือนแรกเพื่อนเชื่อไหม เฮ้ยเราต้องช่วยกันเว้ยอย่าไปสนับสนุนมันเดี๋ยวมันก็เลิก จริงไหมครับเคยเห็นเพื่อนเราทำธุรกิจนี้แล้วเราเลิกมีไหม
มี
มี สักระยะหนึ่งก็เลิกเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็เลิกนะครับสักพักคุณเดี่ยวหน้าใสขึ้นหน้าใสขึ้นชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะครับเอาตังค์มาเลี้ยงขนมน้องๆได้เดือนละ แปดพัน ตัดภาพกลับไปผมยังหกร้อยบาทเท่าเดิม แจกนำบัตรตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองที่บ้านผมมีฐานะยากจนก็คือคุณพ่อขับรถแท็กซี่คุณแม่ขายขนมปังปิ้งนะครับก็เรียกว่าลำบากเลยแหละเอาง่ายๆนะครับลำบากมากนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออนะครับลองฟังมันดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับปรากฏมันชวนไหมครับ วันนี้เขายังชวนท่านนะแล้วท่านมีโอกาสมานะถึงวันหนึ่งที่ท่านอยากทำมากแต่มันไม่มีคนชวนนะครับ ชีวิตมันเศร้ามากเลยนะ เพราะอะไรครับเพื่อนผมตอนนั้นมันรู้แล้วไงเฮ้ยเพื่อนผมมันก็น่ารักต่อนะมันก็ไปบอกเดียวเดียวไอ้ยอดบอกถ้าใครมาทำกับมึงเนี่ยเลิกคบเลย เดี๋ยวก็โกรธผมไหมครับ โกรธ โกรธไม่พอไม่ชวนด้วยมีวันหนึ่งเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตผมเลย ผมกับเดี่ยวเดินสวนกันหน้าตึกเรียนจำได้เลยกำลังจะเดินกลับเข้าไปที่กองร้อยเดินสวนกันครับเดินสวน ผมก็มองเชิดใส่กันนะเราหกร้อยบาทตอนนั้นใจมึงไม่ยอมชวนกูถ้าชวนกูอีกครั้งเดียวนะมึงปรากฏว่าคุณเดี่ยวก็เดินสวนผมลมพัดแวบๆผมก็บอกว่า คุณเดี่ยวก็หันมายอดอ้าวละมันต้องพูดว่าอะไรครับ
วันเสาร์นี้ว่างไหม
เสาร์นี้ว่างไหมเสร็จกูแล้ว ปรากฏว่าคุณเดี่ยวบอกว่า ยอดมึงอ่ะมันรู้ไม่จริงโห เจ็บไหมครับ
เจ็บ
ยอดผมหันมาเสียดายว่ะมึงอ่ะมันรู้ไม่จริงโอ้โหเจ็บไหมเจ็บเหมือนมันเอาฝ่าเท้าเล็กๆของมันเนี่ยมาลูบที่หน้าผม รู้สึกเสียใจมากผมก็เลยบอก รู้ไม่จริงยังไงวะเอาล่ะ ถือซะว่าเป็นคำชวน คือคิดเอาเองเลยนะ ไหนไหนมันรู้ไม่จริงไงมึงมาเล่าให้กูฟังดิไปไปไปเดี๋ยวกูไปฟังมึงสักหน่อยนะกูไม่ค่อยอยากฟังหรอกแต่มึงพูดมาแล้วกันครั้งสุดท้ายนะครั้งเดียวนะ ก็ไปนั่งนั่งเล่าให้ฟังบนเตียงนอนยังจำได้เลยไปนั่งเล่าให้ฟังเปิดแฟ้มพูดบนเตียงนอน ฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่จับใจความได้ว่า ตามมันไปเถอะ มันสำเร็จอ่ะอย่างน้อยอ่ะเราได้เดือนนึงสักสามสี่พันก็ดีแล้ว ปรากฏเดือนแรกไปทำครับ ได้สี่พันบาท ดีใจไหมครับ รายได้เดิมเท่าไหร่ หกร้อยได้ใหม่เท่าไหร่สี่พันบาทเอาไม่ปรบมือให้หน่อยครับสี่พันเลยนะ ทำครบสองปีอาทิตย์ละวันอาทิตย์ละวันอาทิตย์ละวันก็ทำได้วันเดียววันเสาร์อาทิตย์ละวันท่านมีอาทิตย์ละวันไหมครับ ผมเนี่ยอิจฉาคนข้างนอกนะตอนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยอิจฉาอิจฉาเพราะอะไรครับคนข้างนอกเนี่ยมาบริษัทได้ทุกวันแต่ผมมาได้แค่วันเสาร์อย่างมากวันศุกร์กับวันเสาร์ทำได้แค่อาทิตย์ละวันนะครับ
มี
ผมรู้สึกเสียเสียดายแทนคนข้างนอกที่เขาอยู่เจ็ดวันแต่เขาไม่ได้ทำผมอาทิตย์ละวันอยู่ประมาณสองปีจบปีสี่วันที่ติดดาวจำได้เลยเป็นวันที่รับใกล้รับคอมมิชชั่นนะครับเดือนนั้นได้เจ็ดหมื่นกว่าบาท เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เพื่อนผมเพื่อนผมเนี่ยได้ได้เดือนละแสนเนี่ยตั้งแต่อยู่โรงเรียนนายร้อยปีสี่ อย่างกับมนุษย์ทองคำเลยอะเดือนละแสนอะเพราะอะไรครับตัดภาพไปนักเรียนนายร้อยตำรวจจบมาร้อยตำรวจตรีฝึกมาหกปีรับ เจ็ดพันหกร้อย รายได้น่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักมาก นะครับปรากฏว่าก็มีรถคันแรกก็จากธุรกิจนี้มีบ้านหลังแรกก็จากธุรกิจนี้ผมซื้อบ้านให้คุณแม่นะครับแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องญาติเนี่ยทั้งหมดสามหลังก็จากธุรกิจนี้เพื่อนผมได้เงินมาจากธุรกิจนี้กับผมรวมกันนะครับวันแรกมานั่งฟังวันนี้มีใครมานั่งนั่งฟังกับคนที่ชวนมาไหมมีสองคนมีไหมครับมาด้วยกันสองคนมีไหม ผมเนี่ยมานั่งฟังกับเพื่อนสองคนมุมห้องเลยครับ วิทยากรบรรยายมันมากเลยทั้งห้องมีอยู่สองคนน่ะ ตื่นเต้นมากคนแน่นมากนะครับปรากฏว่าผมกับเพื่อนสองคนที่นั่งกันวันนั้นสี่ธันวาคมปีสี่หกเนี่ยรายได้รวมกันมากกว่าสามสิบล้านไปแล้ว จากธุรกิจนี้ปัจจุบันนี้ผมรับรายได้จากบริษัทเดิมนะยังได้อยู่นะครับมีใครมาถามก็เปิดเปิดคอมมิชชั่นให้ดูเนี่ยก็คือ สามแสน กว่าบาทนะครับมียอดธุรกิจจากบริษัทเดิมนะ ปีละหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท และไม่เคยไปบริษัทนั้นเลยเนี่ยมาประมาณเกือบสามปีแล้ว ท่านว่า passive income ไหมครับ
ห้าสิบ
หยุดได้ไหมครับ
ได้
ที่พูดมาทั้งหมดเพราะผมไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับจริงๆแล้วก็เคยเป็นเหมือนเพื่อนท่านนี่แหละทำธุรกิจนี้ทำไปสักพักโอ้นะครับ เลิกทำเคยคิดจะเลิกทำประมาณสองครั้ง นะครับเพราะทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ เจ็ดแปด เดือนแรกองค์กรโตเร็วมากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่า พอกลับมาองค์กร drop เอ๊ะธุรกิจนี้มันเหมาะเหมาะใช่เราหรือเปล่าเพราะปกติกราฟมันต้องขึ้นไหมครับ กราฟมันต้องขึ้นนะนะครับปรากฏว่าก็เลยมีโอกาสได้คุยกับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนวิธีการทำใหม่หมดเลย นะครับเปลี่ยนวิธีการทำใหม่หมดเลยถ้าท่านอยากฟังว่าวิธีการผมทำยังไงไปเข้าคอร์ส OG University ได้โอเคไหม
โอเค
นะครับไปเรียนว่าผมทำยังไงนะครับที่หนึ่งปีตอนแรกรายได้ เจ็ดหมื่น ใช่ไหมครับแต่มันไม่เจ๋งเท่าตอนที่ผมทำรายได้แสนสาม เพราะรายได้แสนสามของผมเนี่ย ทำไงรู้ไหมครับ ทีมงานผมเนี่ย full time นะ full time ลาออกจากงานประจำมา full time เลยนะครับ แล้วทำอะไรรู้ไหมครับ ตื่น สิบโมง สิบเอ็ดโมงบ่ายๆเดินห้าง เย็นๆเข้า center ทำกันอยู่แค่นี้ แต่ทำแค่หกเดือนถึงหนึ่งปียอดธุรกิจเป็นล้านทุกคน รายได้เกิน แปดหมื่น ทุกคน ถ้าใครไม่ได้ แปดหมื่น นี่มาเหยียบเลย อยากรู้ไหมครับทำไง
ยา
ยังไม่บอก ต้องมาเป็น OG ของเราก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับมาแบ่งปันประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับกับ OrganoGold ผมก็ใหม่กว่าท่านแค่สองเดือนเองนะนะครับเอ่อสองเดือนที่ผ่านมารับคอมมิชชั่นเนี่ยนะครับรับคอมมิชชั่นส่วนตัวเนี่ยนะครับก็มากกว่า ห้าแสน บาทไปแล้วกับ OG นะครับทั้งทั้งที่บริษัทเดิมตัวแรกผมได้เท่าไหร่ครับเดือนแรก สี่พัน นะ ตัวนี้เดือนแรก สองแสน กว่าบาทไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมยังนึกไม่ออกเลยจะทำยังไงจะทำให้ OG เนี่ยจะทำให้ไม่สำเร็จเนี่ยทำยังไง ทำยากกว่าทำให้สำเร็จนะเชื่อไหมครับ อยากทราบไหมครับอยากทราบข้อมูลไหมครับ งั้นปรบมือดังๆต้อนรับ OG หน่อยครับผม ที่ต่างประเทศนะครับเขาไม่มานั่งฟังกันแบบนี้นะครับ เรานี่เป็นประเทศที่แปลกนะชอบการม็อบนะ <laughs> ชอบการปราศัยนะครับม็อบในประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งมี สามพัน กว่าม็อบนะ ตกวันละสิบม็อบนะครับหมายถึงม็อบเกิดใหม่นะวันละสิบม็อบอะเป็นประเทศที่ม็อบมากที่สุดในโลกฝรั่งมาฟังบ้านเราโอ้โหตื่นเต้นมากเลยคนมาร่วมฟังกันขนาดนี้เลยเพราะที่ต่างประเทศเนี่ยแค่คุยว่ากินกาแฟตัวนี้แล้วได้เงินคืนจบแล้ว กินกาแฟตัวนี้ได้เงินคืนจบ เพราะที่ต่างประเทศนะครับหนึ่งคนไม่ได้มีหนึ่งยี่ห้อนะครับทำเครือข่าย ในขณะที่ท่านนั่งอยู่ในห้องนี้บางทีท่านเฮ้ยเราแปลกไปเปล่าวะมาทำธุรกิจเครือข่ายมาฟังธุรกิจเครือข่ายไม่แปลกหรอกครับ ท่านว่าในวินาทีเดียวกันที่ญี่ปุ่นมีคนฟังอยู่ไหม
มี
สิงคโปร์มีไหมครับ
มี
มาเลเซียมีไหม
มี
หกสิบล้านคนทั่วโลกกำลังนั่งฟังธุรกิจแบบนี้ครับ คนทำธุรกิจเครือข่ายมีมากกว่าหกสิบล้านคนบนโลกนี้มีธุรกิจที่เปิดทำธุรกิจนะครับบริษัทเครือข่ายเนี่ย หกหมื่น บริษัททั่วโลกต่างประเทศทำแม้กระทั่งบริษัทน้ำเปล่า อีโวฟ ครับขายน้ำเปล่า ระบบรักษาความปลอดภัยในบ้านก็เป็นคะแนนนะ ไฟฟ้าประปาอะไรคอมอะไรรถเครื่องประดับทุกอย่างเป็นคะแนนนะครับ โรเบิร์ตทีคิโยซากิกล่าวไว้ว่าในอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจโลกจะโลกจะล่มสลายภายในปี สองพันสิบ ทุกท่านว่าจริงป่ะครับ ทุกท่านว่าจริงป่ะครับ ท่านว่าท่านว่าวันนี้อเมริกาจบยังครับ เศรษฐกิจเศรษฐกิจอเมริกาจบยังครับ ล่อแร่แล้วนะครับล่อแร่แล้วนะครับในขณะที่เศรษฐกิจอเมริกากำลังแย่ถึงขีดสุดเลยนะครับในประวัติศาสตร์เลยนะครับแต่บริษัท OrganoGold กับเหินหัวขึ้นนะ เหมือนไม่สนใจอะไรเลย มหัศจรรย์นะครับ เพราะฉะนั้น อยากฟังข้อมูลตรงนี้ไหมครับ
อย่า
ในอนาคตคนจะมีรายได้ต่างกันเป็นพันเท่าครับ
ยาก
จะมีคนได้รายได้หลักล้านต่อเดือนเดินกันเต็มไปหมด แล้วมีคนได้รายได้หลักหมื่นหลักพันต่อเดือนเดินกันเต็มไปหมด จะมีคนอยู่แค่สองชนชั้นครับ คือคนรวยกับคนจน ไม่มีคนชั้นกลางครับ ถ้าวันนี้ท่านบอกว่าเราเป็นคนชั้นไหนเวลาติ๊กสมัยเด็กๆ เคยติ๊กว่า พ่อแม่เราความร่ำรวยระดับไหนเป็นคนชั้นไหน ปานกลาง อนาคตไม่มีครับ อนาคตไม่มีครับ มีแต่คนที่แบ่งให้เขากินกับขอเขากินแค่นั้นเอง ท่านว่าเงินเดือนพอใช้ไหม
ไม่พอ
ไม่มีเงินเดือนในงานประจำไหนจะพอใช้อีกแล้วในอนาคตครับ ไม่มีครับ เปิด เอ อี ซี เมื่อไหร่ใครมีสองอาชีพนะ อยู่ลำบากแล้วนะครับ แค่สองอาชีพยังอยู่ลำบากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาชีพเดียวล้มละลาย แม้เป็น แม้เป็นพนักงานประจำนะ ก็ล้มละลายได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นบุญวาสนา ผมเองเนี่ยที่เข้าสู่ OG ได้เนี่ย เพราะบุญเก่านะ ปัจจุบันเป็นคนบาปนะครับ จับคนเข้าคุกก็เยอะนะครับ อะไรก็มาก็เยอะนะครับ ทำไม่ดีมาก็เยอะ แต่มาเจอ OG ได้เนี่ย หมอดูเคยบอกว่าผมจะรวยจากกาแฟ ผมยังงงอยู่เลย ผมจะไปรวยจากกาแฟได้ ผมเป็นตำรวจนะครับ แล้วก็ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัย ผมจะมารวยอะไรกับกาแฟ จะมาเปิดร้านกาแฟจะรวยได้ยังไงนะครับ คนเปิดร้านกาแฟเจ๊งมีไหม
มี
มี ลงทุนอเมซอนสองล้านห้า ผมไม่มีทางไปทำหรอก แต่พอผมมาเจอ OrganoGold ผมร้องอ๋อเลย โอ้โห เนี่ย มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่างประเทศนะครับ ไม่มีบรรยายนะครับ คุยกันแค่สี่คำถาม ถ้าท่านฟังแล้วเข้าใจกลับบ้านได้เลยนะครับ กลับบ้านได้เลยนะ หนึ่งนะเขาเรียกสี่ดื่มนะครับ สี่คำถามก็คือสี่ดื่ม หนึ่งก็คือดื่มกาแฟหรือรู้จักคนที่ดื่มโกโก้ชากาแฟไหมครับ ดื่มไหมครับ
ลืม
ใครดื่มบ้างครับ ยกมือหน่อย ใครรู้จักคนที่ดื่มบ้างครับ สรุปยกหมดนะครับ ดื่ม หรือรู้จักคนที่ดื่มโกโก้ชากาแฟไหม ตอบทุกทุกคนตอบว่า รู้ ดื่ม บางคนบอกอยากทำธุรกิจเสื้อผ้า เมื่อเช้าใครซื้อเสื้อผ้าบ้างครับ ตอนเช้ามีไหม เมื่อเช้าใครกินกาแฟหรือเห็นคนกินกาแฟบ้างครับ รู้ยังครับว่าต้องทำธุรกิจอะไร
กาแฟ
กาแฟ คำถามที่สองครับ ชอบรสชาติไหน ตามใจเราอีกนะ ชอบรสชาติไหน นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ คำถามที่สามครับ ชอบดื่มยี่ห้อไหนเป็นพิเศษ ดื่มยี่ห้อไหนเป็นพิเศษอยู่ มีไหมครับ บางคนบอกชอบดื่มยี่ห้อนี้นะครับ สาขาแรกในประเทศไทยบอกธุรกิจนี้เจ๊งแน่นอน ตอนนี้ก็ใกล้เจ๊งจริงๆ มีหนึ่งร้อยเก้าสิบสาขาแล้วครับ เกือบเจ๊งแล้วนะ เกือบเจ๊งแล้วนะ มีเกือบ สองหมื่น สาขาทั่วโลกนะครับ เพราะนั้น คำถามต่อมาครับ มีแก้วไหนในชีวิต มีแก้วไหนดื่มแก้วไหนครั้งสุดท้ายที่จ่ายเงินคืนบ้าง มีไหมครับ ไม่มี พร้อมที่จะรับเงินคืนยังครับ พร้อมแล้วปรบมือดังๆต้อนรับ OG หน่อยครับ กาแฟไม่ใช่สิ่งที่ฟุ่มเฟือยครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิต เขาบอกเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยลืมซื้อ เป็นสินค้าที่คนไม่ลืมซื้อ ท่านว่าจริงไหม
จริง
ร่างกายมันเตือนเลย อัตโนมัติเลยครับว่าต้องการคาเฟอีนนะครับ ยังไม่พอครับ คนทั่วโลกดื่มเป็นรองจากน้ำเปล่า นะครับ คนทั่วโลกดื่มเยอะไหม เยอะมากนะครับ
เยอะ
ตลาดกาแฟเล็กกว่าตลาดของเหลวตลาดเดียวก็คือตลาดน้ำมันนะครับ แต่กาแฟเนี่ยนะครับ ถ้าจะบอกว่าตลาดใหญ่ขนาดไหนนะครับ เอ่อ เปรียบเทียบง่ายๆครับ คนในโลกนี้เนี่ยดื่มประมาณวันละ สี่พัน ล้านแก้ว ถ้าแก้วละ ยี่สิบห้า บาท คือวันละ หนึ่งแสนล้านบาท เม็ดเงินร่วงจากฟ้าวันละ หนึ่งแสนล้าน เม็ดเงินร่วงจากฟ้าวันละ หนึ่งแสนล้าน นะครับ เยอะไหม
เยอะ
หนึ่งเดือนก็คือ สามล้านล้าน สามสิบ วัน เฉพาะในประเทศไทยก็คือ สี่สิบ ล้านแก้ว เม็ดเงินร่วงจากฟ้าในประเทศไทยวันละพันล้าน เฉพาะกาแฟ อเมซอนเปิดรองรับไหมครับ
เออ
ทูเปิดรองรับไหมครับ
เออ
เพราะฉะนั้นตอนนี้บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเปิดช่องทางรับเงินจากกาแฟที่หล่นจากท้องฟ้าทุกวันทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะสตาร์บัคนะครับ ตอนนี้ก็ สี่สิบ ปีขยายไปเนี่ยเกือบ สองหมื่น สาขาทั่วโลกแล้วนะครับ แมคโดนัลล์ ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่จากไม่ใช่จากแฮมเบอร์เกอร์นะครับ เพิ่มขึ้นจาก กาแฟนะครับ แมคคาเฟ่นะครับ เบอร์เกอร์คิงคนนิยมทานมากที่สุดไม่ใช่เบอร์เกอร์แล้วครับ แต่เป็น
ไอซ์มอคค่า
ไอซ์มอคค่านะครับ ดังกินโดนัทเปลี่ยนโลโก้ไปแล้วครับ กลายเป็นแก้วกาแฟ ไม่ใช่ขนมโดนัทแล้ว เปลี่ยนเป็นแก้วกาแฟ มหัศจรรย์ไหมครับ เนสเล่เปิดตัวเนสคาเฟ่ เนสคาเฟ่นะครับ เพราะนั้นหยุดไม่อยู่เลยครับ บริษัทซับเวย์เปลี่ยนจากการขายอาหารกาแฟเนี่ยนะครับ เปลี่ยนจากการขายอาหารเช้าเป็นกาแฟ นะครับ เฉพาะ ห้า ประเทศนี้นะครับ ไทยเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ทานกาแฟวันหนึ่งนะครับ ประมาณเกือบ สี่ร้อย ล้านแก้ว นี่คือข้อมูลเก่าปี ห้าสี่ บริษัทนี้เขาชอบยกนิ้วอย่างเงี้ยครับ ถ้าท่านเห็นรูปไม่ต้องตกใจ ในอนาคตจะเห็นคนยกนิ้วแบบนี้เต็มประเทศไทยไปหมด ตอนนี้มีคนยกนิ้วแบบนี้เป็นนี่นะครับ หนึ่งล้านคนทั่วโลกแล้ว นะครับ เหลือเยอะไหมครับ
เยอะ
คนบนโลกเรามี หกพัน กว่าล้านนะ เพราะฉะนั้นไปสอนเพื่อนให้ยกนิ้วเป็นแค่นี้ รวยแล้วครับ ผมไปบ้านหนึ่งคุณป้าบอกไม่ต้องสอนป้าหรอกป้าเป็นเกาอยู่ ป้านิ้วล็อกเลย อันนี้เรื่องจริงนะครับ ปรากฏไปกินเป็นนิ้วล็อกเราอะเป็นนิ้วล็อกแล้วทานกาแฟเราแล้วหายอะ ตื่นเต้นใหญ่เลยอะครับ ตื่นเต้นใหญ่เลยดีใจมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าบริษัทเนี้ยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ กาแฟตัวนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตรงไหนรู้ไหมครับ มันทำให้ผมมีความสุขทุกวันเลยครับ ช่วยชีวิตคนด้วยนะกาแฟตัวนี้ คนเสียชีวิตบนโลกนี้อันดับหนึ่งเลยครับ สาเหตุมาจากอะไรครับ
โรคหัวใจ
อันดับหนึ่งในโลกนี้คือโรคหัวใจ อันดับหนึ่งในประเทศไทยคือมะเร็งครับ กาแฟนี้ช่วยเรื่องโรคหัวใจอันดับแรกเลยครับ ช่วยเรื่องมะเร็งไหม
ช่วย
ช่วย ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วย มีการเขาเรียกว่าสาร antioxidant ด้วยนะครับ ยังไม่พอครับ อันดับสองในประเทศไทยที่คนเสียชีวิตมากที่สุดก็คืออุบัติเหตุทางรถยนต์ ผมถามว่าสามข้อนี้เรื่องไหนบ้างที่กาแฟไม่ช่วย เรื่องเรื่องไหนบ้างครับที่ OG ไม่ช่วย ไม่ปรบมือดังๆให้ OG หน่อยครับ มันไม่ได้ให้เงินเราอย่างเดียวนะนะครับ นอกจากจะได้ร้อยล้านแล้วอยู่เป็นร้อยปีด้วย เอาไหมครับได้เงินเยอะๆแล้วเป็นมะเร็งเอาไหมครับ
ไม่เอา
เอาเอาไหมครับ ได้เงินเยอะๆแล้วไปนอนบายพาสรักษาโรคหัวใจเอาไหม
ไม่เอา
เอาไหมครับ มีรถหรูๆเลยแพงๆเนี่ยแต่หลับในแล้วขับชนน่ะเอาไหมครับ
ไม่เอา
บางคนบอกถ้าเลือกชนต้องชนตำรวจซะด้วย ไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าเราประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตใน อาชีพที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับอยากรู้ว่าสำเร็จสูงสุดในชีวิตเป็นยังไงเนี่ย ไปดูเบอร์หนึ่งของอาชีพเรา ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ พนักงานประจำมีไหมโอ้โห เราหัวอกเดียวกัน ผมเห็นแล้ว สงสารสงสาร เพราะอะไรรู้ไหมครับ แต่ละคนที่มาที่เนี่ยผมถามทำงานประจำใช่ไหมเขาบอกใช่โง่เฮงดีๆทั้งนั้น โง่เฮงดีๆเนี่ย ซี พี รับหมดนะ เพราะอะไรครับ ท่านน่ะดวงดี บางคนหน้าผากสวยหนึ่งถึงอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบ ชีวิตรุ่ง ซี พี ก็รับแล้วครับ ไม่ต้องดูประวัติแล้วจบอะไรรับมาก่อน เพราะอะไรครับ ดวงไปเสริมเขา ไม่มีใครดวงดีตลอดไป แต่เอาคนมาเสริมดวงตัวเอง นี่คือความฉลาดของบริษัท ซี พี ยังไม่พอครับ บางคนแบบโอ้โหเขาเรียกไงอะ ทำงานประจำอะอยากได้รายได้สูงสุดเบอร์หนึ่งของงานประจำเนี่ย เบอร์หนึ่งสูงสุดรายได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ ใครทราบบ้างครับยกมือหน่อย คุณปัจชัยเลี้ยวไพรัตน์เงินเดือนสูงสุดสองล้านบาท แล้วมีกี่คนครับทั้งประเทศไทย
คนเดียว
คนเดียวครับ บางคนบอกเดินเริ่มต้นเลย เดินตามรอยเปลี่ยนชื่อก่อนเลยพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นปัจชัยก่อน ท่านว่าตามทันไหมครับ
ไม่ทัน
ไม่ทันครับ เพราะนั้นนะครับ มาดูว่าเบอร์หนึ่งของเราเป็นใครบ้าง ภาพผู้ชายคนนี้คือผู้ชายที่ชื่อว่าเชนโมรอน เป็นคนที่สมัคร OG ยกนิ้วเป็นคนแรกของล้านคนหนึ่งในล้านเชนโมรอนมีคนเดียว นะครับ ชื่อเขาจะอยู่ในประวัติศาสตร์ไปอีกร้อยปี เพราะอะไรครับ เขาเป็นคนสมัครคนแรกนะครับ ปัจจุบันนี้เขาได้ได้รายได้เนี่ยนะครับ ปีหนึ่งก็คือ สิบสอง ล้านเหรียญ ปีที่แล้วเนี่ยเขาได้ สิบสอง ล้านเหรียญ นี่คือจัดอันดับนะครับ Top Earner นะครับ หมายความว่าเป็นตัวแทนจำหน่าย คนทำธุรกิจเครือข่ายที่ได้รายได้มากที่สุดในโลกนี้ ถามตรงๆครับ ในห้องนี้พอพูดถึง โอ้โห ฟัง OG มาตั้งนาน เครือข่ายเหรอ ใช่ครับ ขายตรงเหรอ ใช่ครับ แต่มันเป็นมากกว่านั้น ในห้องนี้มีใครไม่ชอบเครือข่ายมีไหมครับ มีไหม มันไม่มี มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ชอบเพราะอะไรครับ มันยาก มันทำยาก ต้องพูดเก่งไหม
เก่ง
ต้องตื้อเก่งไหม ใครไม่ชอบตื้อบ้างยกมือ ไม่ชอบขาย ไม่ชอบง้อใคร เกิดเป็นคุณนายอย่างเดียว ไม่ชอบตื้อยกมือหน่อย ไม่ชอบตื้อ ไม่ชอบง้อ ไม่ชอบขอ ไม่ชอบขาย เพื่อนไม่คบ ญาติไม่รัก เพื่อนบ้านละอา เวลาไม่มี พูดไม่เก่ง ไม่ชอบคุยกับคน ไม่ชอบธุรกิจนี้ ไม่ถนัด ฟังได้เฉยๆ ขอคิดดูก่อน ยังไม่มั่นใจ ครบยัง ครบแล้ว กินกาแฟไหม
กิน
บางคนบอกไม่กิน รู้จักคนที่กินไหม
รู้
ถ้าดื่มหรือรู้จักคนที่ดื่มกาแฟ เท่ากับทำธุรกิจนี้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ต่อให้ท่านดวงไม่ดี ดวงไม่ดี ไปเจอคนดวงดีเป็นไปได้ไหม
ได้
พูดไม่เก่ง พูดไม่เก่ง ไปเจอคนพูดเก่งเป็นไปได้ไหม
ได้
ไม่ชอบขาย ไม่ขายเลย แต่ไปเจอทีมงานบ้าพลังชอบขายที่สุดเป็นไปได้ปะ ธุรกิจนี้คือธุรกิจแห่งความเป็นไปได้ บางคนบอกจะบวชแล้ว จะบวชแล้วดื่มกาแฟไหม ถ้าดื่มแล้วหรือรู้จักคนที่ดื่มกาแฟ ไปชวนคนที่ไม่บวช ไม่บวช ไปเจอคนบวช ไปเจอคนไม่บวชเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
ไปเจอคนที่กำลังจะสึกก็เป็นไปได้ นี่คือธุรกิจแห่งความเป็นไปได้ ไม่ปรบมือให้ความเป็นไปได้กับธุรกิจนี้เลย ถ้าท่านบอกไม่ชอบนะ ผมพูดจริงๆ ผมไม่เชื่อ ถ้าท่านได้มาจากแบบผมเนี่ย สิบห้าล้านเนี่ย ให้เทียบกับงานประจำเนี่ย งานประจำผมยังคำนวณรายได้เนี่ย ผมเพิ่งได้ไม่กี่แสนเอง จากงานประจำที่เรียนมาต้องหกปีนะครับ แต่ถ้าท่านเรียน OG University ทีเดียวเนี่ย ท่านได้ ห้าแสน ท่านเอาไหมล่ะ
เอา
นะครับ ถ้าท่านเป็นเจ้าขององค์กรยอดธุรกิจหมื่นล้านน่ะ เอาไหมครับ
เอา
ต่อให้เป็นขายรองเท้าแตะหมื่นล้านเอาไหม
เอา
ส้มตำ
เอา
ปลาร้า
เอา
ไม้จิ้มฟัน
เอา
คางคก
เอา
สรุปมันอยู่ที่เนื้องานหรือเนื้อเงิน
เงิน
ชัดเจน ผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของเครือข่าย แอมเวย์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย เขาชื่อว่าฟูฮาวเกียน upline เขาดรเจอรี่ เป็นผู้ชายอยู่ประเทศมาเลเซีย แต่มียอดองค์กรขนาดนี้ เปลี่ยนจากเขาเป็นเราเอาไหมครับ
เอา
เอา
รายได้ลำดับ สิบสอง ของโลก เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เชื่อไหมนะครับ นี่คือ สิบสอง คนที่จัดลำดับแล้วนะครับ ของโลกนี้สูงสุดแล้วนะครับ แต่เป็นกาแฟ OG เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคน ห้าคน ท่านว่าผ่านไปสองปีเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าถูกเบียดลงทุก
เป็นไปได้
เป็นไปได้
ทุกคน ด้วยความเคารพนะครับ แต่ท่านว่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้ และและชัวร์ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มาดูบ้างว่าใครเป็นใครนะครับคนนี้คือ upline เรานะครับคริสเตียน ผมทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมา แปดเก้า ปี ทำทั้งมีอาจารย์ทำทั้งใช้ความรู้ความสามารถนะครับฟูลฮาวเกนทำธุรกิจเครือข่ายมามากกว่า สามสิบ ปีนะครับเด็กเตอร์เยเกอร์ แอมเวย์เปิดมากี่ปีครับ ห้าสิบ ปีแต่มาเจอคนนี้คริสเตียนทำแค่สี่ปี สี่ปีเกษียณเลยสี่ปีสำเร็จเลยสี่ปีสี่ปีมีรายได้ติดลำดับหนึ่งในสิบของโลกเลยสุดยอดไหมครับ
สุดยอด
นี่คือ upline เรานะครับอายุสามสิบกว่าปรบมือดังๆให้คริสเตียนหน่อยครับผม อีกคนหนึ่งครับอันดับหกโฮเซ่ นะครับโฮเซ่เนี่ยเป็นนะครับ ผู้ชายอายุประมาณสามสิบกว่านะครับชาวเม็กซิกันนะครับปรากฏว่า ท่านท่านตอนเด็กๆท่านมีรองเท้าใส่ไหมครับ
ไม่มี
พวกเรามีไหม
มี
เขาเขานี่จนกว่าเราใช่ไหมครับมีรองเท้าแตะใส่ครั้งแรกในชีวิตแปดขวบเรียนหนังสือจบแค่ป สี่ เราจบไงครับบ้านเราจบไงปตรีปริญญาโทปริญญาเอกเต็มไปหมดเลยผู้ชายคนนี้จบแค่ป สี่ นะครับแต่ได้รายได้จาก OrganoGold เนี่ยปีหนึ่งสองร้อยกว่าล้าน สุดยอดไหมสามเดือนเป็น diamond
สุดยอด
คุยแผนไม่เป็นใครมาถามแผนจะมาถามผม ไม่เป็นแต่เป็น diamond คุยแผนเป็นไหมไม่เป็นแต่ diamond เป็นไหมเป็น สุดยอดไหมครับ ผู้ชายคนนี้จอห์นแซคโทรัสฮอลลีวูดถึงก็ต้องเอาชีวิตเขาไปทำหนัง พอมาเจอ OG ปุ๊บทำสุดพลังเลยวันละสิบหกชั่วโมง งานประจำทำแปดชั่วโมงทำให้เขารวยรวยทำได้ ทำธุรกิจ OG ทำมาสิบหกชั่วโมงหนึ่งปีต่อเนื่องกันทุกวันนี้น่าสงสารนะครับไม่มีเบนซ์ขับเพราะขับแต่โรลส์รอยซ์ ก็เลยเป็นไงครับล่าสุดก็ฮอลลีวูดเอาชีวิตเขาไปทำหนัง ท่านลองคิดดูถ้าท่านทำธุรกิจแบบนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยฮอลลีวูดเอาชีวิตท่านไปทำหนังเนี่ยท่านอายเพื่อนไหมครับ บางคนบอกอย่าไปทำเลยธุรกิจเนี้ยอายแน่นอนครับถ้าทำไม่สำเร็จมันอายแต่ถ้าทำแล้วสำเร็จทุกคนจะกล่าวขวัญว่าเพื่อนฉัน ถูกไหม ถูกนะครับเชนโมลอนคนที่สมัครคนแรกของโลกเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟวางเม็ดกาแฟบนมือรู้